น้องเอม ลูกชายของดู๋ สัญญาจะเป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่ายิ่งโตก็ยิ่งหล่อแล้วค่ะ เก่งมากอีกด้วยสำหรับทายาทลูกชายสุดที่รักอย่างดู๋ สัญญาทายาทหัวแก้วหัวแหวนของพี่ดู๋ ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อมากความสามารถอีกด้วยล่ะค่ะโดยนั้นของเอมสันเพชรเอมนั้นมีชื่อจริงว่าสันเพชรคุณากร เกิดวันที่ 2 มีนาคม 2543 นั่นเองล่ะค่ะ ภูมิลำเนานั้นก็เป็นคนกรุงเทพเลยค่ะ คุณพ่อก็คือดู๋ สัญญา ประวัติในด้านของการศึกษาตัวเขาเองนั้นจบจากโรงเรียนนานาชาติชั้นนำของประเทศไทยกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีที่รัฐลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับน้องเอมนั้นเรียกได้ว่ามาครบทั้งการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการฝึกงานที่โรงแรมเป็น bellboy เพื่อหาประสบการณ์ในการทำงานและการใช้ชีวิตตลอดการฝึกออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกล้ามเพราะมีความชอบในเรื่องศิลปะการต่อสู้ค่ะ อย่างเช่น มวยและ MMA อีกทั้งน้องเอมยังเป็นคนที่เรียกได้ว่าใช้ชีวิตติดดินอีกด้วย เรียบง่าย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่เติบโตมาอย่างมีคุณภาพจริงๆค่ะงานนี้ไม่พลาดเราเลยจะพาทุกท่านมาส่องความหล่อของน้องเอม ลูกชายของหนูไปพร้อมๆกันว่า จะหล่อขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ